ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel ครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญกษาปณ์ครับชนิดละ 5 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมและเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญทั้ง 3 ชนิดนี้ครับราคาก็ เริ่มจะมาแรงขึ้นทุกทีแล้วนะครับ เนื่อง จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่มันจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับ เหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ มารวยก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ครับช่องมารวย Channel นะครับ จึงขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญ5 บาทครับ ปีพ.ศ. 2534 นะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนชิดวงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ และปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2534 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับจะเป็นเลขบอกราคา เลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2534 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 68 ล้านนะครับ 520,380 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ก็กำลังพอดีครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ มีข่าวออกมาว่าได้มีการเรียกเก็บคืน เข้าคลังไปเป็นส่วน ไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับจะนำไปหลอมแล้วก็จัดทำเหรียญกษาปณ์ขึ้นมาใหม่นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้ รับทราบข้อมูลกันนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 70 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับมารวยอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษเหรียญแปลกนี้เป็นยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเหรียญที่เป็นลักษณะพิเศษหรือว่าเหรียญแปลก กำลังเป็นที่นิยมครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่มี หายากติดลำดับแล้วนะครับราคาค่อนข้างจะสูงแน่นอนนะครับ ดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2535 นะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็นเหรียญกษาพับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะ มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพ.ศ. ที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพ.ศ. 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่48 ล้านนะครับ 939,620 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าไม่เยอะนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆแล้วนะครับมารวยก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับถ้า อยากจะได้ราคาที่สูงกว่านี้นะครับมารวยก็อยากจะแนะนำนะครับให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับหรือว่าเหรียญแปลกนะครับ ซึ่งเหรียญลักษณะพิเศษ หรือว่าเหรียญแปลกนี้ครับอาจจะเป็นเหรียญที่มีจำพวกเหรียญเนื้อเกินนะครับเหรียญ พระเศียรตรงนะครับหรือว่าพระเศียร เฉียงพระเศียรเอียงนี่แหละครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับลักษณะพิเศษแบบนี้ราคาค่อนข้างจะสูงครับซึ่ง กำลังเป็นที่นิยมครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ ชอบเหรียญแปลกนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงแน่นอนครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับนั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2541 นั่นเองนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับวงขอบนอกของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2541 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข5ไทยและเลข5อาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญ5 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่31ล้านนะครับ373,000 เหรียญครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า ค่อนข้างจะน้อยนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ ซึ่งว่าการเก็บการออมครับการเก็บสะสมเหรียญก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับนั้นอยู่นิสัยของคนไทย อยู่แล้วนะครับการเก็บการออมนะครับยิ่งเก็บมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีเงินเก็บมากเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ5 บาทรุ่นปีพ.ศ. 2541 นี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับจึง อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับแต่ถ้าพี่ๆน้องๆถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงนะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษนั้นค่อนข้างราคาค่อนข้างจะสูงนะครับกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ จึงจะมาแนะนำแนวทางนี้ให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมกัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ